มานมานนี่ต้อเขาโ้ดูสบายดีย่มเสาอันนี้ก็เป็นมื้อที่จองของพดมานอนด่านเนาะมานอนนาอยู่หาก,กินอยู่ผู้อยู่ผาไปแล้ว เป็นมือที่สองก็ได้นอนนอนได้ขึ้นหนึงก็ตื่นนอนเลยเลยมวยแห้งว่ะนี่มาห่อนแล้วก็พป้ากันไปใส่กับดักหนู mm. ย่าใส่กับดักหนูแล้วปัดไปใส่เบ็ดปลากังมวยเลยมากินข้าวคืนน,นี้เลยกินบุกครกบนแอฟไปเลยจิบเหงาวแบบนั้น นะกำลังต้มน้ำรอนติดกาแฟก่อนซอยไปเลยยังพยายามเบ็ดประกังเหมือนนี่นะหนาวหนาวเท้ล่มขึ้นมาเลิกก็ล่มลดคนอยู่บ้านหมดขึ้นไปนี่ร่มโพธิะลือดขึ้นมาพี่เหลือล่มละกินกาแฟก่อนก็ซอยไปเลยยังไปยามเบ็ดประกังมึงจักยามเบ็ดประกังแล้ว ปัดนากางั้นพยายามบกับนักหนูะนะกนะแบบ่อ,มอนมาขึ้นมาแล้วกะเ่าะกับี่พ่อมี่เนาะเออพ่เลิกก็ที่ด่ายได้ผลน,นะมันจะได้ชุดปั๊บกองมึนกองขมันจะได้ชุดโชฉดซะ มิดก้อนมิดก้อนนะบกองลายดีเนาะกินกาแฟก็ทุกคนอ่า พ่อเสียงบุนวุ่นอยู่นอนบมไปรับตื่นมืนนี้แเป็นเชื่อวิทย์ฟอกแต่หรือก่โมีหเด้ 老贵的。 แถวเกตันบ้านกำมุ่นนี่นะนี่จะชวนโอยคือโงงานคือโงงานคือตรนี้่นะเอ็ดน้ำละคุ้มละบ้านเฮีบอกพวกเออขวันเด็ดนางยอนลุกจนละลยูนัยเนาะคยี่วนลุมรับตาประเทศผูช่วง้อน้ำผู โก้ยนี่เชฟปจากเกตุกแกวเกตเชูนนะก้คาราเฮตโก้ต้นเดี่ยวนะโก้เขาบ้านดินกบอดีเอกเกตบุงเลยนะก็คาลเฮเป็นโก้ต้นเดียวดินกรบอดีแลวกระจุไวหลายต้นแล้วมันเป็นโก้ช่ยโ้บุตรขายพอดีดก กบล็อกกหกมาบตืบบบกูด้หเนาก่ิบูแล้วเวียามามาีกินกาแฟแล้วกี่วะ,ข,ททะข้าวโพดคืว่มักซรีเนาะทันเกาชสาก่อนอยังไปยามบิด มีตตโกยน ắ m เลยอยู่เต่าชิปูนะคุต้มนะโอ้หมดตุกอย่างเลาจาก,กินกาแฟกินมลข้าวโพดอิ่มแล้วก็ชิเกมไปยาเบ็ดปกากังเลยทุกคนมู่ล่ะไปก้อนเลยข้าวโพดไปนี่แหละที่เวบึง่งกุมาให้ที่โพดเพิก ที่นี่เนี่ยมันยังเป็นอยู่บ่นี่ในไดนแต่ว่าให้ให้มู่ยามท่าเด็ดประกังโพสิเวบุง้งกุมาไฮ่เดี๋ยวก่อนจะเข้าเสร็จถึงจะได้เด็ดประกังมือโพสอิขึ้นมาเท่าก้อนขึ้นมาครับมู่ผู้กเก่านี่แลหละไล่ๆอ่ะชนีที่ไหนไหนท่าบุง้งกันนี่แหละได้รูปได้ก็ โพดสีไทยไม่เบิ่งอีกหุดการยามเบ็ดประกังนะหาโพดแต่ก็เหมือนไม่จ้ก็มาให้ก็โหยเลยทุกคนเลยบุยลูกจั๊กตุ๋เลยนาก็ัวมาให้โพดคุโพดลงไปกีนี่ได้ชิปปลายมือเลยเนาะมือโพดมาเพิกแบบ มันกำลังมันซุกมาวงมาเอลงไปบ้านพรโรทธิ์ป,ป่ามือเลยก็ขึ้นมาจอบโหยมันเลยละห่างโหดเพรพกมื่อก่อนหามาให้โหยแล้วกับมีแต่ไปยามเบ็ดประกังเลยบ่บเนี้มูไปยามก้อนละอาทิตี่ตาม้องการยามเบ็ดประกังของพระโหธเนาอมันชิมานําได้

บาดบึดเราหน้าก็ะดูกนวดนวดสองนิ้ 오 가요, 문북

เอาด้ยไตัวดดวยสาไม่ก่โอ้ด้สามน่เอามุงเลยว,วด้วยสาบตัวทุกคน

đúng rồi thòng bò đúng rồi ngay họ phục lại nữa Nốt, nốt, nốt โอ้ถทุลารู้ดิไปตายคนนะนะน่าจะลุกเลยหมอได้สามสุดก้อนปลาขึ้นดียวเลยมาเต็มทรงเงี้ยงีกสองยังเชฟปลาไว้อยู่ดินี่เมืเ่อเรีงก็เลยยามกันคันได้ยามกัน วงปลาแล้วพยายามกับตักหนู๋หมดนะวันนี้หลวงเจ้า,า,า,จายาดเบ็ดประกังมาแล้ววันนี้ที่ไปยามบึงบ้งเงินกับตักหนูหรือว่ากระเล็บโพ้หรือไสีชีบดังกับโค้ส้เลยวันนี้มู่กับโพ้ดหรืส้ผ้าห้วยผ้าหนังผ้าตกักู้ผนพู้ทามหลังอะของพู้ใดยังมา งบนนอนยังไม่ได้พื้นเลยนอนนี้ก็เก้าุงเลีงกงไดิพยายามกระเล็บหนูก่อนเพรดีใช่เลยวหนุกมัน้วยแหละเต็กระเล็บนะ Từ đây thì Từ đây Đây, lên มักได้มากรดุกออมักระใช่เมกี้ก็กระเตเลยมักกินมากระดุกขอพยายามเลยหลัง่องหลังที่สองเลยถึงนะเอาโพชัยโตเอากระเตะนี่โอ้แต่กระล็บเรโพชัใช่บนเก่ามือแรงหรืมายามีมาเชื่อเก่าทุก Ké pháo vậy lùi Cái giáp tội lắm này Cái giáp tổng làm Nó mài vậy nè Tự bố Tự bố mài vậy กันหลงกันบ่อจ้องกระเพาหมายกันหลงบหเหตกลับเลยได้ทุกคนเลยที่ได้โคตรโอ้ะหโก้ะหโอ้โหบนกันไหนโพอโพดเออลระกระนไหนแล้วเล้วเล้ว โอ้ใช่หนิโอ้มีแต่ไง่ไง่โอ้พอได้กลิ่นเลยอ๋อโผล่สอกมาชีกาโตอีเสโดอยู่นี่ dòng hút làm đây 2 tủ tức là bớt tên nó cũng chắc cũng chi làm vẫn làng nó có bụi lép nữa đó wow. oh, một thứ này lắn một thân chắc lắn một thân chắc mình lụt รูปแรกหลังเลยยันรูดเลยเช่อนี่เลยมาพดกลางโต้ยอรอูปถือเลยได้สวยเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยแคาดิโอ้โหแมนแมนแมน màu cái tay này Màn tổ tổ này màu làt lắm luôn biết tô như anh này này rồi giảm tô tô ấy cô nhưng trong lá cũng vẫn được cô Ừ, nhưng làm cái thái vẫn đủ ừ, đi ừ, bồi cắp đấy con nó hết sự gì sự chú leo leo โอ้หมดตึกขเลยขอได้ตัวเดียวก็จรเอาหสุดท,ท้ายเลยที่รูปแล้วแบบกั๊บชิปหลังได้ชี้ตู่กลายเป็นแล้วกลางเคงแบบนั้นเหมือนเอามะก,กระลุไปกินกบบรบป๋องนั้นตัวรูดก็มีตัวเอามะกระลุไปกินก็มี ความวลันนะึ่งะถือว่าพ่อได้สำนึกอะดีใจแล้วพวกพ่อต่างต่ออีกกว่าหลังอะไรล่ะหลังที่ท้ายเลยหลังที่ชิปันหมานยุกดีหมานกระจรนะพ่อเมื่อหาบ้อนก่อนคูพ่อจะกล <c oughs> ับชิปสามหลังสบเบิกมันได้จะปูก โอ้โหเลยทิบย์หลางเลยชีาหมายไว้วันหล่าถิ่นไยอเลยชิ้หมัน้มโหเทแล้วเลยชีโตูนี่กระไนตัวึงกระแตสอกระจรตัวนึง,ต,งนต้มกันิน่ชีาลงบังคูพุ่โหมันจะได้จักตูมาตูเลยตะกอนเลย อันนี้ก็จนอันนี้ก็เทนี่ก็ไงที่เกิดไง้ำกระ้องสแล้วก่้องก่งมันคนเดกอลนนี้แบบหลายคนเ็เอินว่าก่อฮ้องพอเจอไน สามตัวี่ตอ้าพออยู่ได้ยู่ได้กินรักเลยนัย่งขูโพดกับชิปสามล่างชอบพงมันเชนหมา,หมาหนเตอร์ยงบุทันมาโพดมาฮอดกอดค่กาแฟลยกินเลยดูอกดูดี โจนวายตรงเข่าโอ้คงเทนโนวูนี่แล้วเสียงแหมแผนเ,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 เช้านะโอ้เป็นตาพาดเลยสิตาพาดเป็นลูกคนเขากินก้อยกับห้องคักๆเสองคนนี่เนาะ มีเห็ดแห้งไว้ยางไหว,เ,ไหวเขาก็ยังมีตอนนี้นึ่งกิน,หน,น,ห,นกหนึ่งเขาก็คน,นหนึ่งบ่ายโมงขึ้นยิ่งหอนบ่ายโมงขึง้นเรายังม่ได้กินข้าวเสาตัวนี้กินมขะข้าวโพดผู้หลักพักก็ไปยามเวทมาแต่ย,ยามเวทโต้เสือ่อพยายมเงนกับนักหนูโล kiếm nước câu của bọn Bố một bụi nữa xây không xài được Không lẽ lại ขอเข่าก่อนอ้าวทุกคนเ็ดกินก้อยกอง họ แล้วเลยมาเพค้ายน้อยก็ต้่มตัวนี้แหละต้มกระดูกมันตัวนี้เจ้มมันก็ผักกับคบชุดกระเทียมผักบุ้งเลกินข้าวเช้าพอดีสองโมงกว่า กินข้าวเสาเพราะอยู่ว่าขึ้นมาด่านสนุกตัเวเบาโดเต้นขึ้นมาทุกหาเมื่อกินข้าวก็นไม่ได้หาเท่าแนวกินนะได้จ้การมาหนึ่งได้ตกการหามากกินข้าวน้อกันนะคอยกอโฮโซโคนกินยัดบมืเตัวอ่อนกอโฮตัวเดียวนึกเลยมาพีฮ็ดดิบเบอร์เดินมามาทุกคนน,น้ำไอ้หน้าเขามาพร้อมนี่นะ Mà, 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 mà Mam, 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 mam. Mam, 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 mam. Mam, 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 mam. Mam, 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 mam. Mam, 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 mam. Mam, น,น,น้อนอีเหมือนนี่นะนเหมือนมือเข้านี่ครับโลลงลุ่มหฮยขอมีมีประดุกว่ะจะทำนั้นมีประดุกถึงบ้านนั้น เชืวเว่อเบ็ดประคัางนี่ประดุกขึ้นมาได้มันมันเป็นเหวเป็นจาดขึ้นมาได้เดี๋ยวเลาะลงหุมหมัอนกับเขาก็ประดุกนี่เขายัางไปอืมขบรักนะเร็วเราจะขิ้นบนดักโ <c oughs> อ้ <c oughs> <c oughs>

มาวมะแก้มมะขาวหวาน่ิติดบมมาดีมันเนาะมากเลยป่ะเนี่ยมันเยอะมากมันเยอะเุินมัน Mình cho ừ. mì, so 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 ừ. ừ. ăn... công việc của tuấn hàm quê mà. mừng mà mình mầm tuấn cho toán luôn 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 mầm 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 Mình mầm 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 mình mầm mầm Khoai mầm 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 ผู้พักมาชอบกินเ้าวมาทุกคนกินข้าวกินน้ำกินก้อยก็ห้อดูว่ามาเพก็ะห้อก็อิ่มเป็นไม่พอ้วเนาะเช่นโบเบิสชงคนกินก้อยก็ห้อ เพ็ดแบบมันแบบดิบเลยแบบค่อยน้อยก็สมสองคนกินเพราะบุฟเเกมเราเข่าอีกทุกคนการไปใช่เบ็ดประกังเนาะก็ใช่กับลักหนูอื่ทนทุกคนเห็นแล้วเนาะเบ็ดประกังก็คือ เด็ดเลยเนอะยำยมเช้าเดียวได้โต์นี้อันนี้ังเสียป่าวว่าอยู่พอพื้นนั้นกับลูกหนูก็คื้นโพดไทยเบึ่งเลยมีกระหอ้อมีกระไนกระเต้กระจอนหนูว,วนายตัวได้ตืิมและตืิมฮาเฉพาะการ ใช่เบ็ดประค่างหรือว่าหยำเบ็ดประค่างกับใช่กับตั๊หนูหยำกับตั๊หนูก็มอนี่ก็ขอจบชมทุกคนตายชนี่ก็ขอขอบใจนทุกคนที่เอามาทำเบืองขุนชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปกองโพเดียขอขอบ